ทั้งกิ่งก็แตกต้นก็แตกนะครับใบนี้ไม่เหลือเลยครับใบไม่เหลือเลยร่วงร่วงหมดเลย
ปีหกห้าได้มาสามผลเกิดลูกเห็บนะครับเรียกว่าความผันผวนทางอากาศถูกไหมครับความผันผวนของโลกภาวะโลกร้อนภาวะที่มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเหนือความคาดหมายถูกไหมครับ
ครับ ครับครับผม
ปีหกหกเรากลับมาบำรุง
ครับเริ่มมาลงใหม่ทำใบใหม่ครับ
ทำใบใหม่ใช้อะไรทำใบใหม่ครับ
ก็ปุ๋ยทั่วไปนะครับปีหกหกเนี่ยครับทั่วไปเหมือนเดิมครับ
ทั่วไปเหมือนเดิม ปีหกหกตอนปีหกหกเราก็คิดว่าแก้ไขสถานการณ์ได้
ครับ ครับ
ด้วยปุ๋ยแบบเดิมที่เราคุ้นเคย
ปุ๋ยแบบเดิมครับใบก็มาแต่ยังไม่สวยนะครับ
ครับ
ปีหกหกนี้ใบก็มา
ใบก็มา
กิ่งก็ดีขึ้นครับแผลก็หาย
ดีขึ้น ใบก็หาย
ครับดอกเริ่มทยอยมาครับ
ครับ
ปีนั้นดอกมาประมาณสามสิบต้นครับปีหกหกนะครับ
ดอกออกมาสามสิบต้น
ครับสามสิบต้น
ติดผลกี่ต้นครับ
ติดผลติดทั้งหมดนะครับติดทั้งสามสามสิบต้นนั่นแหละ
สามสิบต้นเลย
แต่พอดีอากาศร้อนมากปีนั้นครับปีหกนี่อากาศร้อนมากเลยทำให้ ลูกร่วงหมดเลย
เอาอีกแล้ว ปีหกห้าลูกเห็บ
ปีหกหกร้อนมาก
ปีหกหกลูกร่วง
ครับ
มันมันทำไมมันเกิดภาวะอย่างนี้ท้อไหมครับ
ก็ผมทำสวนนี่ไม่เคยท้อนะครับ
อืมไม่ท้อ
ครับ กลับไม่ท้อ
แต่ก็มองหาอยู่
ครับมองหา
โชคดีเจอพี่ติ๋ม
ครับไป
มารู้จักสูตรใหม่เมื่อไหร่ครับ
พฤศจิกาครับพฤศจิกา
พฤศจิกา พฤศจิกาหกเจ็ดรู้จักสูตรใหม่เอามาทำใบ
ครับ
ใบดีเขียวเข้มนะครับใบใหญ่
ครับผมเขียวเข้ม ใบใหญ่
ถึงตอนเป็นดอกแล้วครับทีเนี้ย
โอ้โหดอกมานี่ สุดยอดเลยครับดอกมานี่ ใต้กิ่งนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ
นะครับ
ตอนเขาบานมานี่ขาวโพลนทั้งต้นเลยดอกใหญ่แล้วก็ก้านดอกนี่ยาวนะครับก้านดอกนี่ยาวมากครับ
ดอกใหญ่ก้านดอกยาวก็หมายว่าอนาคตมันก็จะทำให้มีผลที่ดีเกิดขึ้น
ครับผม
ออกนะครับ
ครับผม
ตอนที่เป็นดอกนะมันออกสักกี่ต้นกันในร้อยสิบต้นเนี่ยครับจะเคยออกสามสิบต้นถูกไหมครับ ปีเนี้ยมันออกมากี่ต้นกันครับ
ปีนี้ออกเจ็ดสิบต้นครับ
เจ็ดสิบต้นนะครับ
ครับผมรูปทรงนี้สวยมากเลยครับ
รูปทรง
ครับรูปทรงนี้สวยมาก
สวย
ครับ
ลักษณะสีของผล
สีนี้หายห่วงครับสีนี้สวยเลยครับแขกไปไทยมานี่เขาต้องชมว่า
อ๋อ
สีผลของลูกทุเรียนของตะเลินนี่สวยน้ำหนักผลนี่ผมตัดไปเมื่อวานนี้ลูกหนึ่งก็แปดกิโลนะครับ
อุ้ย
แปดกิโล
ถ้าตัดลูกใหญ่